เตือนมีผู้ชมต่ออายุกว่า สิบแปด ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสมหรือเรียกผู้ปกครองและเข้ามาดูด้วยว่าเฮ้ยโปรดใช้วิจารณญาณเป็นสิ่งของที่เซเว่น
เป็นนักบินในอวกาศ ตกหลุมรักพระจันทร์ขนาดน่าหลงใหลเกินกว่าจะจากอยากเก็บไว้
เดี๋ยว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 มันจะติดลิขสิทธิ์โอเค ว้าว โอเคแล้วก็ สามสองหนึ่ง let's go ไปดิอย่ามัวรอ ไป ไอ้ประเด็ก แม่ แม่งมีรถด็อกตี้ว่ะชอบดีปีนะอีกเด้อ มาดิ มาเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวไป ปึ๊บดิบเข้าไป อีกวงนึงก็มาดิครับเฮ้ย แล้วบุกเข้าไปเรียบร้อยอ่ะนี่ ก็มาดิครับมันหล่อเวนก็มาดิครับเฮ้ย แล้วนะบุ๊เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้นี่มันบังรถอีเวนไอ้ข้ามันโคตรรถไอ้อันนั้นมันหล่อโหไอ้เก้า landing boost flying landing แล้วก็บูเข้าไปไป landing เรียบร้อย นี่นี่จรวดเท้า ถ้าใครอยากเล่น Speed Drifter ฟังดูดูนะโอ้ยฟังดูดูหน้าผมขอเป็นกำลังใจนะครับโอเค จะ drift อะไรก็ได้แล้วแต่ และแม้แต่มูลี่จะ drift ก็ดูดีนะ อ่ะเรื่องรถเรื่องอะไรค่าตรงค่าเดินไม่ได้ drift เสียบูทหลายรอบแล้ว แต่นะพวกเข้าไปเรียบร้อยเธอกับโอ้แต่มันก็ไม่ได้แดกเกาเหลามาสามวันแล้ว เดี๋ยว ใครเปิดเกาเหลาที่ใครจะเห็น กูกูรู้สึกหิวข้าวอ่ะเอ๊ะมันเปิดอยู่ไหนวะ ไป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 สนับไปสนับเข้าไป ซี ดับเบิลยู เข้าไป เมื่อกี้ ซี ดับเบิลยู ซึ่งเสร็จยังทำให้การไม่พูด ไปยิ่ง landing เข้าไปอันเรียบร้อย ถ้าใครอยากเล่น Speed Drifter อีกประมาณถึงยี่สิบเลยนะคะผมขอเป็นกำลังใจนะครับพอก่อน เยอะคอไปดิฟสนับบุ๊ทเข้าไป ซี ดับเบิลยู เข้าไปเรียบร้อยบูทเลส เนี่ยมันเป็นเลขคณิตศาสตร์นะ หัวใสวิทยาศาสตร์ เข้าไปแล้วเราจะไงแล้ว และแล้วก็อยู่ music เพลงมิวสิโก้นะครับ แล้วพวกเข้าไปเรียบร้อยรำคาญเสียงรถข้างนอกอีกแล้วอ่ะ ไปไปเอา ทุกคน จะใครทำกับข้าวไม่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆเลย ไปดิไปดินึกเข้าไป แล้วก็ โอ้โหไปยิ่ง landing เขาเรียกว่า นวด แผงทวีอเมริกา และอันนี้ flying landing หัวใจแม่งเยอะ จรวดเท้ายังเป็นโคตรมหาปลัยมหาเทพปลัย มูลี่อยู่ในเกม Among Us นี่มันจะกดปุ่ม ให้เหยียบปุ่มนี้โคตรชอบเลยเวลากดปุ่มมันยากกว่านี้ ปุ่ม emergency ปุ่มแดงนี่ยังชอบเลย ไป ไปแล้วพี่ตาพี่ซีดับเบิลยูเข้าไป ซีดับเบิลยูเข้าไปไอ้มอเตอร์ไซค์ ชนเออ ยังสะทุนแค่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยซีดับเบิลยูเข้าไป ชนะเข้าไป ผมจะแจกของไว้ปีหน้าเอ้ยเอ้ยตก แจก แจกเกมเบลดี้ เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งแจกเกมดิ เมื่อกี้ที่ขายซุปเปอร์เซนต์นะค่อยบอกเลยอย่าถามเลยอย่าเสือก ไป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 เดี๋ยวเพิ่งไปดีเข้าไป C W เข้าไป โอ้ดูแลเข้าไป ไฟยิ่งพูดเข้าไป แอดวานนี่เข้าไป ดีเก่งกับแอดวานอ่ะ C W W เข้าไปเรียบร้อย ทำไมแอดวานหักมุมสี่สิบห้าองศามันดูเหมือนเช่นนี้เรียบร้อยทางโค้งเข้าไปสามสองหนึ่งศูนย์ let's go เอารถตัวกูตัวกูช้ากว่านี้อ้าวชนเฉย นี่มันรถตัง ม้า นั่นมันรถม้าหมุนนี่ไอ้ป้านั่นมันที่รถม้าหมุน นี่แค่นะว่าเป็นเกมอะไรยังไม่เคยเล่นเลย ไปไป ไอ้วินออฟคงวินออฟไก่ ไป เป็นรถไก่ รถมาไปที่จะไปดูอ้าวรถตก ไอ้ป้าตกตรงเหวถนนเหรอวะ โอ้เจอบาวนี่แล้วก็พอไปได้ ชนะพูดเข้าไปสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่อีกทีเนี่ย ไม่เชื่อ นั่นไงสถุนเลยอย่าไปตามมันเดี๋ยวก็รู้ ไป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  ไอ้รถแรงแค่ไหนเอาสักสปีดโดนใจ บ้าโดนใจก็ลูกไก่เคซีซี ไปไป รีบเข้าไปไอ้ยันทักเอ้ยไอ้ผ้า เกาะตากล้องตก ไอ้ผ้าโทรศัพท์ ไม่ตกหรอก มือพัดดีกว่า บ้ามือถือขยับอันนี้แล้วรีบเซลเข้าไป กูเยี่ยวอ่ะไม่ได้ไปเยี่ยวแต่เล่นจ้อไปเยี่ยวไปไม่เยี่ยวไปเพิ่ง รีบไป เยี่ยวเยี่ยวแต่ทำกระเจียวใหญ่เยี่ยวเอ้ยมันสกปรกเลย ไอ้ป้านี่มันทำพูดจริงเลย มันชอบเลยในการกระทำนี้ผมชอบมากเลย รีบเข้าไปวิตาวิซีดับเบิลยูเข้าไป ห้ามลอกเลียนแบบท่าการขายของหรือการหลอกลวงนี่ผมจะไม่เลียนแบบมันเลย เรียบร้อย landing snap ที่ snap boost เข้าไป ตัวอย่างยำห้าเลยอย่าง ก๊าซเอ้ยลานถั่วลานเตาไอ้บ้า นี่มันเสียงดังเพราะว่าใครแล้วมัน ทุย อย่าขาย ขอร้อง ไปไปไป นี่ก็ไปสนามพี่แฟนพูดไอ้นี่รถชน พูดถึงเรื่องอีกรอบเพื่อนพูดดี ไม่ใช่เรื่องของเล่นอีก ใจเย็นใจเย็น ไปไปดีเข้าไปสนามเข้าไปเรียบร้อย ไอ้ไข่ มะกรูดก่อนเอาดมยังไงก็เป็นรถอยู่แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะกดกระดิ่งการแจ้งเตือน ที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะอีกอย่าลืมเข้าคนนี้นะคะถ้าใครอยากให้สปีดไป ให้ถึงยี่สิบวิวนะคะผมขอเป็นกำลังใจด้วยครับโอเคไปรีบไป สละมหา ปลัยน้องมูลี่ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเพิ่ง น้องมูลี่ขอตัวลาไปก่อนนะก่อนนะครับทุกคน พารถไปปาร์ตี้นี่มันงานช่างเลยของน้องมูลี่นี่เอง แล้วถ่ายรูปเมื่อกี้เลยโอ้โหรถคาแล็กซี่ไอ้ป่าเอ้ย นี่พอไปแล้วไปอืมทำไมเขาแจกรถกันเยอะมากเลยน่าจะรถถาวรนะยังไปขอพรเขาเยอะ ที่แต่รถถาวรทั้งนั้นเลยไม่แต่รถอนาคตไอ้บ้า ซี ดับเบิลยู บูท ซี วิวแบบ ซี บูทเข้าไป ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู บูทถูกต้อง โอ้โหทำไมเราต้องมาเล่นกาแล็กซี่บนดอยวันเนี้ย ไปไปไป แล้วใครมาดูกันกดปุ่มกันฮ่า แตะ มูลี่อย่าไปกดปุ่ม emergency ฉันจะเอาถังน้ำมันไปใส่มัน